อยากได้อะคุณอ้วน
คุณเตรียมเงินมาสัก600อย่างต่ำนะ
Baby Three V หมาไป
3วันนี้ว่าดี
ขอบคุณค่ะ
นี่คือรูปแพะจอมโหด
ฉันวาด
Baby Three V3 Dinosaur Color Green เข้ม
เฮ้ย นี่ตัวอะไรอะ Baby Three Baby Three V มา V มา
โอ้ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
แบบนี้เขาว่าน่ารักดี Baby Three V3 ไหนก้มหน้าสิ เนี่ยน่ารักจำไว้ ก็ Baby Three อะ V3 มันจะเป็นแบบตัวเต็ม
แต่นี่ไม่แค่หัวไง
เอ้าแบบนี้ก็น่ารักดี
ไม่มีใครเห็นเราเลยนี่นะไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่หมา
ไม่ใช่หมาค่ะนี่คือ Baby Three V3
แล้วไม่มีใครเห็นครูบ้างเหรอ
สวัสดีครับครูสเตฟานี
สวัสดีค่ะครูสเตฟานี ใช่ค่ะหมามองไปมองมาใช่หมาเลย
ก็บอกแล้วว่านี่มันเป็นหมาหมาชัดๆ
Baby Three V หมาไป
3
Baby Three V3 หมาไป
น่ารักจริงเลยคู่นี้
เจ้าอ้วน V3 มันเป็นแบบเต็มตัวเลยนะ
ที่พูดแบบนี้ต้องการอะไร
อยากได้ดิอยากได้อะคุณอ้วน
คุณเตรียมเงินมาสัก600อย่างต่ำนะ อยากได้แบบจุ่มหรือชอกอ
เชือกกล้วย
เชื่อกล้วยเหรอเอ้ยฟาดหน้าคุณอะ
อุ๊ยรุนแรง
ชอกอก็เหมือนว่าเช็คการ์ดราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะ
เออแบบนั้นก็ได้
ไม่อะผมจะขายแบบจุ่ม
เอ้ยแล้วจะพูดเพื่ออะไรอะขายแบบจุ่มอะ
วีหมามาแล้ว
อะไรวีหมา
ก็ Baby Three V หมาไง
ใช่ก็แต่งตัวอะไรอะ
ไม่รู้มันอะ
แกเคยเห็น Baby Three ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
แล้วมันคือตัวอะไรอะ
ก้ม
โอเค
คุณก็เล่นกับแฮร์รี่อะไม่ต้องซื้อ
ไหนไหนตาเป็นไง
โอ้ยจับนี่
โอ้โหตาดิ้นไม่ได้ไม่ใช่ของแร
เป็นไงนางเป็ดฉันมี Baby Three แบบว่าไม่ต้องซื้อ
แล้วคิดว่าผมจะร้อนไหม
เอ้าเขาไม่ร้อนไม่เห็นจะรู้สึกเลย ไปวีหมาขึ้นห้องเรียนดีกว่า
V3
นั่นแหละ V3 หมา
ใครมีแฟนแบบเจ้าลี่นี่ปวดกะโหลกเนาะ
เออผมก็ปวดกะโหลกอยู่
แกปวดมากไหม
อ้วนอย่าลืมนะฉันอยากได้สัก4จุ่มอะ
600คูณ4ก็50
เฮ้ย6 4 24 2,400เท่านั้นแหละเต็มที่อ่ะ อย่าลืมนะ
เออเดี๋ยวจัดให้
เออฮิตกันจริงๆเลยอาร์ตทอยเนี่ยนะ จัดไปเลยชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี Baby 3 V3
แล้วไม่ต้องถามหนูนะคะว่าปุกกี้กับยำโรไปไหน
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าไปหาซื้อ Baby 3 V3 อ่ะ
น่าจะใช่นะคะ
โอ้ยไปทำไมตอนนี้ แล้วแพรรี่ทำไมไม่เตือนเพื่อนอ่ะว่าไม่ให้ไปตอนเนี้ย
หนูเตือนแล้วค่ะว่าให้เล่น Baby ชาย
เบบี้หมาไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ Baby หมา เออจะไปซื้อทำไมให้เปลืองตังค์ Baby หมาตัวนี้ก็น่าเล่นอยู่
แพรรี่ชายรำคาญแล้วอย่าไปแกล้งมัน
ถ้ามันรำคาญพูดแล้ว
เอ้ามันพูดได้เหรอ
เห็นไหมยกนิ้วโป้งแสดงว่าชอบ เต็งรำคาญเหรอ
รำคาญก็บอกกันเด้อ
ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณสเตฟานี่มีบทบาทเยอะนะคะ
แน่นอนแน่นอน ไม่ใช่มีแค่บทบาทอย่างเดียวนะบท2 บาทครูก็มี <laughs> เป็นไงมุกตึงตึง ใครว่าตัวไหนก็บอก FC แล้วโชว์รูปด้วยนะคะ ก็คอยดูนะจะดักรออยู่ตรงเนี้ย
ฉันบอกแกแล้วฉันบอกแกแล้ว
แกบอกอะไร
เรานะทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วเดินเข้าที่โอเคนะเพราะเรามาสาย ฉันบอกแกแล้วไง
เออฉันก็บอกแกเหมือนกัน
เออไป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 
บอกอะไรกันนะ
โอ้ยหนูบอกไปแล้วครูไม่ได้ยินนะคะ
แล้วบอกตอนไหนอ่ะ
หนูอะนะคะบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้ยินจริงๆ
ก็หนูบอกไปแล้วบอกไปแล้วไงคะ
ก็ยังไม่ได้ถามถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำเลย
ค่ะ
ใครว่าตัวไหนบอกเพื่อนๆด้วย
หนูโลวาดดาวโนไซสีเขียวหรือว่าไดโนเสาร์นั่นเอง
ส่วนพี่อ้วนวาดพริกหมูตัวสีชมพู
ส่วนปุกกี้วาดน้องกระตุยสีชมพูเจ้าอ้วนเลียนแบบ
ของพี่ชัยว่าตัว secret น้อนหมีน้อยคอยรัก
แพรรี่วาดช้างนั่นเอง
ส่วนพี่นิดวาด Baby Three V3 แพะ
พูดทำไมให้มันยาว แกพูด V3 แพะก็จบแล้ว
เอ้าก็ฉันจะพูดแบบนี้อ่ะ ถ้าเป็นเจ้าโรอะนะพูดยาวกว่าที่ฉันพูดอีก
อ้าวได้ส่งมาแบบนี้ ฉันวาด Baby Tree V3 Dinosaur Color Green เข้ม
เฮ้ยเข้มมาจากไหนอะ
อ้าวก็ color green เข้ม
โอ้ยแพรรี่จะงงทำไม ก็สีเขียวเข้มมาก
ค่ะ
เออเขียวเล่มเขียวเล่มไม่รู้จักเนอะลูกรักเนอะ จริงๆอ่ะเจ้าชายต้องวาดไดโนเสาร์นะเพราะว่าที่ห้องมันมีดาวโนชัย
วันนี้พี่อ้วนขอเลือกตัวสีมุ้งมิ้งก็แล้วกัน
สีชมพูเหมือนกี้เลยอ่ะ
แต่ก็คนละตัวกันนะ
อ้าวพี่ชายวาดตัว secret คนเดียวเหรอ อ้าววันนี้วาดดี
ขอบคุณค่ะประชดเขาปะเนี่ย
ดีจริง
มันแกล้งชมแกเท่านั้นแหละเพื่อจะให้ถอดหมวกหมาจะได้ไม่เป็นเบบี้ทีมหมาอีกต่อไป
ไม่มีทางหรอกเขาออกจะชอบเนาะ
จ้า
ปุกกี้ตอนนี้ Baby Three มีกี่วีคะ
ตอนนี้น่าจะมีแค่สามีนะคะ
โอเคโอเค
ขอสีนะครับ
ครับ โหเด็กชายตินนี่วาดเร็วดีจริงๆ
เร็วแต่ไม่มีคุณภาพค่ะ
เฮ้ยปุกกี้
ขอสีได้ค่ะ
นี่ก็ไม่มีคุณภาพอีกตัว
โอ้ยพูดเยอะขอบคุณค่ะ
แล้วหนูโลล่ะมีคุณภาพไหม
หนูมีคุณเต่าอะค่ะเลี้ยงอยู่ที่บ้าน2 ตัว ขอบคุณค่ะ
โอ้ชายกายที่บ้านเลี้ยงจิงโจ้เหรอครับ
ใช่ครับผมซื้อมาจากออสเตรเลีย
แพงไหม
ไม่แพงครับเป็นแค่รูปกระดาษ ขอบคุณครับ
แพรรี่ที่บ้านเลี้ยงอะไรอ่ะ
Baby Three ค่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูท่าทางชายเขาจะชอบนะเนี่ย
ชอบสิคะใส่ตลอดเลย
ว้าวไดโนเสาร์เริ่มเติบโตไดโนเสาร์ของฉันเติบโต ไดโนเสาร์ของฉันเติบโต โตมาเป็นลูกเป็ด
เฮ้ยแกเกิดจะดีแล้วนะถ้าไม่ล้อชื่อฉันอะ
ส่วนลูกหมูของผมเติบโต ส่วนปุกกี้ยังวาดไม่เสร็จเลย
โถอ้วนจะเร่งทำไมล่ะ
ลูกหมีของผมมันเติบโต โตขึ้นมาเขาจะเป็นหมีกริซลี่
Elephant ของฉันเติบโต
นี่คือรูปแพะจอมโหด
เอ้ยแกไม่ร้องอ่ะดัก
ฉันน่ะไม่อยากร้องเพลงฉันเห็นเจ้ารี่ร้องเพลงเพี้ยนคนเดียวอ่ะฉันก็เหนื่อยหน่ายแล้ว
นี่แกบอกว่าฉันร้องเพี้ยนเหรอ ปุกกี้มันเป็นเช่นนั้นลือ ใช่แล้วลือขอบใจ อ้าว
ถ้าอย่างเงี้ยนะเปิดทาง Lady Go ฉันเลย
แกอย่า
Lady Lo Lady Lo Lady Lo
อย่างแกต้องร้องเพลงนี้เว้ย <coughs> หมูพะโลหมูพะโลหมูพะโล
มีข้าวสวยร้อนๆไหมล่ะจะเอามากิน
มันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วชายไปไหนอ่ะเงียบกริบเลย เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ Baby Tree Baby Tree วีมาวีมา ชายโดนบังคับเหรอ
ต่อไปสิจ๊ะ
ผมยินดีใส่แบบนี้
แพรรี่อะไปบังคับมัน
ไม่เคยบังคับใคร นอกจากชาย
ไดโนเสาร์สีเขียวกินพืชกินผักแน่เลย
ตัวสีชมพูแสดงว่ากินนมเย็นสินะ
โหอ้วนแย่งพูดอ่ะกำลังจะพูดเลย
ตัวสีน้ำตาลแสดงว่ากินช็อกโกแลตแน่เลย
ตัวสีฟ้าแสดงว่าอยู่บนท้องฟ้า
โอ้มาชี
แล้วของฉันหลายสีเลยอ่ะ คิดให้หน่อยดิลี่
คิดเองดิไม่มีหมองเหรอ
อ้าว กี้ทำไมมีจุดแดงๆด้วย
ไม่รู้อ่ะตามภาพอ่ะ
ลบออกเลย
เราจะลบออกทำไมอ่ะ อ้วน Baby TV 3อากี้ขอสั่งจองตัวหนึ่งนะ
ผมเบื่อพวกบอกว่าสั่งจองแล้วไม่จ่ายเงินอ่ะ
โอ้ยฉันจ่ายไปแล้ว ฉันจ่ายไปแล้ว
เออน้องเป็ดจ่ายไปแล้ว นี่ผมช่วยคุณไม่เสียหน้า แต่คุณต้องแบบว่าซื้อจริง
เออ ฉันซื้ออยู่แล้ว
ปุกกี้นางเป็ดมันยังไม่จ่าย
นั่นไง ตัวเนี้ยแสลง
ไม่รู้แหละของกี้ตัวหนึ่ง
ของรี่ตัวหนึ่ง
แกมีแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่นตัวนี้ไม่หนุกแล้ว
ๆ ได้ทั้งหมด3ตัวนะ กี้ ลี่ ดัก โอเค โอเค
ปุกกี้สมัยครูเป็นนักเรียนนะวาดได้อย่างนี้เลย
โอ้
ไม่เชื่อเหรอ
เชื่อค่ะ
ใช่เชื่อปะ
เชื่อครับ
ยังไม่ได้พูดเลย ปล่อยให้ครูพูดก่อนสิ
เชื่อค่ะ
นี่คน สมัยเป็นวัยรุ่นนะ
ผมครูสีทอง
โอ้ยรู้ดีกันอีกแล้ว เยมโร
หนูเชื่อค่ะว่าครูวาดรูปสวย
เออดีดีดี คิดเช่นนั้นไหมครับเด็กชายติน
ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะวาดรูปสวยอยู่นะครับ
ใครเสร็จแล้วเอามาส่งเลย
ผมเสร็จแล้วครับ
นั้นโลสวยปะ
อืม สวย ออกไปส่งปะ
อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ
ปุกกี้
ออกไปส่งไป
อ้าว รู้ดี
ว้ายวันนี้เขาเสร็จก่อนนะ เจ้าเบบี้ทีวี3
เชิญ
เบบี้ทีวีหมา
ออกไปส่งไหม
นี่เขานั่งเป็นกำลังใจให้เลยนะเนี่ย วีหมาสู้สู้วีหมาสู้สู้
ไม่ต้องพูด
ตัวนี้เหรอที่เขาเรียกว่า Secret ไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลย ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวตจ้า
ภายใต้สีชมพู
มันคือน้องหมูแสนน่ารัก
คือเอาตรงๆแล้วมันคือบทผมอะนะ
อยากจะตามหาเด็กเลี้ยงแพะ เอ้ย ไม่ใช่ อยากจะตามหาเด็กเลี้ยงแกะ เอ้ย ไม่ใช่
ถูกแล้ว อยากจะตามหาเด็กเลี้ยงไดโนเสาร์
บ้าหรือเปล่า ใครจะไปเลี้ยงไดโนเสาร์
อ้าว แสดงว่าแกไม่เคยดูจูราสสิกเวิลด์ดิ มันมีนะคนเลี้ยงไดโนเสาร์อะ
อยากไปดูช้างให้ไปดูที่สุรินทร์
โอ้ยเดี๋ยวนี้สวนสัตว์ก็มีกันตั้งเยอะไม่ต้องไปไกลหรอก
เอ้า สุรินทร์ช้างเยอะอะ
อยากดูกระต่ายให้ไปถามหาเต่า
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาวิ่งแข่งกันอยู
โอ่้ย อยากดูหมีต้องไปครัวโล
บ้าหรือเปล่าหมีขั้วโลกมันตัวสีขาว
แล้วไม่คิดว่าเขาจะมาป่าร้อนบ้างเหรอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ